Wow.
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการแชร์ การลบ วัตถุสิ่งของนะครับที่อยู่ในเฟรมภาพของเราที่เราไม่ต้องการนะครับ โดยใช้โปรแกรม Photoshop นะครับวันนี้ที่นำมาแนะนำก็เป็น Photoshop เวอร์ชัน2024 นะครับเป็นตัวใหม่นะครับก็มี ลูกเล่นหลายตัวเลยนะครับ จริงๆแล้ว Photoshop ก็สามารถทำได้หลายวิธีนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผม เลือกใช้นะครับ อันดับแรกเราก็มาดูภาพที่เราต้องการจะลบเลยนะครับนี่นะครับก็จะเห็นเป็นเรือเป็น วัตถุสิ่งของลบได้หมดนะครับ โดยเราจะใช้เครื่องมือนะครับ Remove Tool ตรงนี้นะครับ ติ๊กขึ้นมานะครับ ได้เครื่องมือนี้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วเราก็ มาวงตรงรูปภาพที่เราต้องการจะลบเลยนะครับก็คลิกเมาส์ขวานะครับ คลิกเมาส์ขวารอบวัตถุที่เราต้องการลบนะครับนี่โปรแกรมก็จะประมวลผลนี่เลยครับง่ายมากนะครับ สามารถเลือกลบได้หมดเลยนะครับ นี่ครับผม ลบได้หมดเลยครับง่ายมากนะครับถ้าเป็น Photoshop ตัว ก่อนๆก็ต้องใช้วิธีสแตมป์นะครับอาจจะทำให้ภาพเสียรายละเอียดไปนี่นะครับลบไปหมดเลยนะครับ นี่ครับทำให้การทำงานของเราได้ง่ายมากขึ้นนะครับ วันนี้นี่เลยครับโอเคครับ เห็นไหมครับสวยมากนะครับชอบวิดีโอก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ